5 วิธีกิน cheat meal ให้ไม่อ้วน สวัสดีค่ะ พี่กุ้งจากเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทหลายคนช่วงลดหุ่นลดน้ำหนักก็อยากจะกินของที่ชอบบ้างแต่ไม่อยากอ้วน ไม่อยากรู้สึกผิด ไม่อยากให้สิ่งที่ทำมาเนี่ยสูญเปล่า ก็มีคำถามว่าแล้วควรจะกิน cheat meal บ่อยแค่ไหน ควรกินยังไง ก่อนอื่น พี่กุ้งบอกก่อนนะคะว่า cheat meal เนี่ยไม่ได้มีกฎตายตัว จะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ cheat meal ก็คือเป็นมื้อที่เราสามารถกินของที่เราชอบได้ค่ะ วัตถุประสงค์ก็คือว่าเพื่อให้คนที่ลดหุ่นลดน้ำหนักเนี่ยไม่เกิดภาวะของความเครียดทีนี้ถ้าเพื่อนๆนะคะกินสูตรแล้วกินสูตรนั้นแล้วเราไม่เครียดอะเรามีความสุขเราไม่กินก็ได้นะคะ เช่น สูตรที่พี่กุ้งใช้อะค่ะที่ตัวเองใช้แล้วก็นักเรียนใช้ก็คือจะเป็นสูตรของ Low Carb High Protein กับ Plant Based Diet เขาสามารถที่จะกินชาบูหมูกระทะปิ้งย่าง กินมันกินข้าวกินผลไม้กินทุเรียนอะไรต่างๆค่ะ ก็เลยทำให้มีความสุขแล้วไม่เครียดไม่ได้โหยก็ไม่กินก็ได้นะคะ ซึ่งในสูตรที่กินแล้วมีความสุขแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นสูตรที่ทำให้เราสามารถที่จะผอมตลอดกาลก็คือว่าเราทำได้ยาวๆ การทำ cheat meal เนี่ยมีประโยชน์ถ้าเราทำถูกวิธี สามารถที่จะกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ 7% ค่ะ อันนี้จากงานวิจัย แล้วก็ช่วยในเรื่องของคนที่เกิดภาวะเรื่อง plateau ก็คือว่าน้ำหนักหรือสัดส่วนเริ่มนิ่ง ก็สามารถที่จะช่วยได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำผิดวิธีมันก็เกิดผลเสียเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่รู้ในเรื่องของโภชนาการหรือสารอาหาร ก็จะทำให้การทำ cheat meal เนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์ วันนี้พี่กุ้งจะมาบอกวิธีการกิน cheat meal ให้ไม่อ้วนนะคะ ข้อแรกเลยก็คือว่าให้เรากินเนี่ย มื้อของ cheat meal เนี่ยสัปดาห์ละครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ ข้อที่ 2 เวลาที่เรากิน cheat meal เนี่ยให้เพื่อนๆกินอาหารหลักที่เรากินปกติก่อน ก็คือกินโปรตีนกินผัก หลังจากนั้นเราค่อยไปกินอาหารที่เราชอบนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ เวลาที่เรากิน cheat meal เนี่ยให้เรากินพอหายอยาก ไม่ใช่กินแบบว่าโอ้โหกินทีแบบกินไอติมเป็นถังอย่างเงี้ยหรือว่ากินพิซซ่าแบบ 5-6 ถาดแบบเนี้ยการที่เรากินมากเกินไปพลังงานมันล้นเกินยังไงก็อ้วนค่ะ เวลาพลังงานล้นเกินเขาก็จะถูกเก็บเป็นไขมันก็อ้วนอยู่ดีทีนี้อย่าไปเสียดายนะคะ บางคนแบบกินแล้วรู้สึกว่าไหนๆซื้อมาแล้วกินให้หมดกินเพราะว่าเสียดาย อันนี้จะบอกก่อนว่า อย่าไปทำแบบนั้นนะคะ กินพอหายอยากพอเพราะว่าถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยแล้วเราเกิดภาวะของความอ้วน สุดท้ายเราก็ต้องจ่ายเงินเพื่อรักษาโรคที่มันพ่วงมากับความอ้วนอยู่ดี ข้อที่ 4 วางแผนการกิน cheat meal เนี่ยเป็นมื้อที่เราไปกินสังสรรค์กับครอบครัวกับเพื่อนไปเลยค่ะ บางคนลดน้ำหนักแล้วก็ตัดขาด <laughs> ไม่ไปกินกับเพื่อนกับครอบครัวแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันหายไป เพราะฉะนั้นอาจจะวางแผนให้การกิน cheat meal เนี่ยอยู่ในมื้อที่เราไปกินสังสรรค์หรือว่าเนี่ยช่วงใกล้เทศกาลอาจจะเป็นมื้อ cheat meal ไปก็ได้นะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ก็คือว่าให้เราอะค่ะ ศึกษามีความรู้ด้วยในเรื่องของโภชนาการ ถ้า ตอนช่วงที่เรากินตามปกติเนี่ยก็บางคนไม่รู้เรื่องของโภชนาการหรือสารอาหารค่ะ วันที่กินปกติอาจจะกินน้อยเกินไป แล้วพอวันที่กิน cheat meal ก็กินเยอะอีก แล้วก็ไม่รู้อีกว่าอะไรเป็นสารอาหารแบบนี้จะทำให้การกิน cheat meal ค่ะ อ้วนได้นะคะ ทั้งหมดเนี้ยก็เป็นเทคนิคนะคะ ที่พี่กุ้งสอนเอาไว้ในคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ ถ้าใคร ที่สนใจที่จะลดน้ำหนักแบบสุขภาพดีและไม่กลับมาโยโย่อีกนะคะ ตอนนี้พี่กุ้งมีเปิดคอร์สอวสานความอ้วน แล้วก็มี coaching ตัวต่อตัวค่ะ สามารถติดต่อขอรายละเอียดได้ทางไลน์นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็คือ cheat meal ค่ะของพี่กุ้ง คือแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้กินแฮมเบอร์เกอร์นานมาก นี่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ plant based ของ Black Box นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งปักหมุดเอาไว้ให้ถ้าใครสนใจอยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์ plant based ก็ไปติดต่อสั่งกันได้นะคะ เดี๋ยวห่อให้ดู แล้วก็จะขอตัวไปกิน plant based แฮมเบอร์เกอร์นี้นะคะ นี่โหดูน่ากินมากเลย
สุดท้ายเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทเอาไว้นะคะ พี่กุ้งจะมีสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์มาฝากเพื่อนๆอยู่ที่หน้าเพจเป็นประจำค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ